สวัสดีนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรพาเพื่อนๆมาชมบอนสีสวยๆนอกตู้ยามเย็นกับพี่พรนะคะ เพื่อนๆน้องสวยสดใสสีหวานมากนะคะ เพราะว่าฝนตกทั้งวันทุกคน นะคะ นาคราชนะคะเพื่อนๆ สีแดงสดใสมาก เงากวนอูนะคะ เล่นน้ำฝน สวยไหมคะเพื่อนๆสวยมากเลย ผีเสื้อสมุทร นี่ไก่ สวยมากเพื่อนๆกัดสีเสร็จแล้ว ไก่อมรินทร์นะคะเพื่อนๆนี่เกาะแก้วพิสดาร สีแดงสวยมากเพื่อนๆเงากวนอูนะคะเนี่ย กุมภกัน ดูพระนครนะคะเพื่อนๆสวยมาก ใบใหญ่ ปีกกินรี นะเพื่อนๆนางสวาหะนะคะเนี่ย ฝนตกแรงๆเห็นว่าใบบางๆแบบนี้น้องก็ ไม่หักนะเพื่อนๆใบไม่ช้ำไม่หักเลย นะคะ นางสวาหะ บ่อเงินนะคะ โคราคะเทวีใบใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆนี่คือโคราคะเทวี บ่อเงินจะใบใหญ่มากเพื่อนๆสมชื่อว่าบ่อเงินนะคะ มาดูตระกูลหนุมานค่ะเพื่อนๆ หนุมานพี่พร ไม่เคยขาดจากสวนเลย ต้นนี้หนุมาน อมพระพรานะคะเพื่อนๆอมพระพรา นี่หนุมานเข้าเฝ้าไทยนะคะเพื่อนๆพี่พรจะจำสับสน หนุมานเข้าเฝ้ากับหนุมานอมพระพราถ้า ผิดพลาดก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆพี่พรก็จะจำสับสน นะคะ สีชมพูชมพูนี้หนุมาน เข้าเฝ้านะคะเพื่อนๆถ้าแบบนี้จะเป็นหนุมานอมพระพรานะคะ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะคะทุกคน ปีกกินนารี นี่หนุมานออกศึกค่ะเพื่อนๆ หนุมานออกศึกไทยจะแบบนี้เลยนะคะ ช่วงนี้พี่พรมีลูกเขาแบ่งปันอยู่ สวยนะคะเพื่อนๆ หนุมานออกศึกนี่สวย แบ่งปันต้นละ50 บาท หนุมานลูกเขานะคะเพื่อนๆ หนุมานออกศึกเนี่ยสวยมาก หนุมานเข้าเฝ้า หนุมานอมพระพรา นี่หนุมานเชิญธงค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบนี้หนุมานเชิญธงนะคะ สวย นี่หนุมานจองถนนนะคะเพื่อนๆ หนุมานจองถนน อันนี้เป็นแผงนะคะเพื่อนๆ เนี่ยไม้ผ่าแผง มีต้นเดียวในโลก <laughs> นะคะ ไม้ผ่าแผง ก้านใบแข็งแรงนะคะ เนี่ย ไม้ผ่าแผงนะคะ นี่หนุมานประสานกายเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่พรจะผ่าทำจำนวน ตามที่จริงหนุมานประสานกายนี่ก็จะเลี้ยงในตู้นะคะ พี่พรเอามาให้เพื่อนๆชมและอีกอย่างก็เตรียมจะผ่าทำจำนวนเนาะค่ะ น้องจะอยู่ในตู้ เขาจะบอบบางกว่าเพื่อนๆในตระกูลหนุมานนะคะ เพื่อนๆหนุมานประสานกาย พี่พรไม่ได้ยกหนุมานเผาลงกามาอยู่ในเซตเนาะค่ะ ออกศึกสวยนะเพื่อนๆ ออกศึกสวย จงถนนก็สวย ปลาบูทองนะคะ สวยมาก นี่ไกรทองเพื่อนๆ ไกรทอง ไกรทองโบราณ นี่ถ้าแบบนี้ไกรทองประเสริฐนะคะ นี่คือไกรทองประเสริฐ ก็จะเป็นบอนป้าย สวยมากเพื่อนๆ ไกรทองประเสริฐสีสวยมากนะคะ ตะละแม่กุสุมานะคะ ตะละแม่กุสุมา ตะละแม่จันทรานะคะ สวยมาก บอนในนอกตู้นะเพื่อนๆ ดูมอนสเตอร่าไทคอน มอนสเตอร่าอันโบถูกฝนเพื่อนๆ น้องสวยมาก สวยจริงๆนะคะ ขนาดบอนสียังสวยเลยเนาะเพื่อนๆ เนี่ย สวยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาแล้วนะ สวัสดีค่ะ ให้กำลังใจเพื่อนๆที่เลี้ยงบอนใหม่นะทุกคน ค่อยๆทำเดี๋ยวก็สวยเองนะคะ สวัสดีค่ะ